การทำงานนี้มันดูของแข็งอ่ะใช่หคสรับสารทุกอย่างในโลกมนุษย์เนี่ยมันจะมีสนามแม่เหล็กของมัน<ะ>ซึ่งจะแตกตา่างกันห,หลักการของการใช้เครื่อง GT 200นั่นก็คือเราจะตรวจหาอะไรเราก็เอาสารชนิดนั้นมาทําเป็นเซ็นเซอร์ละแล้วใส่เข้าไปในนี้ <donc S 1> ซึ่งก็จะมีสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นสมมุติว่าเราใส่เรื่องของยาเสพติดยาไอเข้าไปเมื่อเครื่องทํางาน มันก็จะไปตรงกับยาไอซ์ซึ่งอ,อยู่ในภูมิเทศที่เรากาลังหาเนื่องจากมีสนามแม่เหล็กที่ตรงกันตัวเสาสัญญาณก็จะเบนไปหาครบแต่ลักษณะการใช้เครื่อง G-T 200เนี่ยมันจะเหมือนกับเรื่องการใช้แผนที่เข็มทิศก็คือต้องมีการเดินสอบเขาเรียกสอบแนวเส้นเล็งโดยเดินในแกน X แกน Y เพื่อให้แนวเส้นเล็งมันตัดกันก็จะกําหนดเป็นพื้นที่เข้าๆได้อาจจะลักษณะรัศมีสักสาเมตร จริงๆแล้วเนี่ยในการปฏิบัติเครื่องสแกนพื้นที่เพื่อกําหนดพื้นที่ให้แคบลงว่าตรงไหนมีความน่าจะเป็นที่จะมีวัตถุระเบิดหรือวัสดุที่เราจะหาอยู่อก็คือใช้เครื่องสแกนเพื่อไปทางนี้ไปทางนี้เราจะอยู่ในพื้นที่นี้ใช่ผมก็จะถูกใช่ถูกต้องครับแล้วจากนั้นก็จํากัดพื้นที่ให้แคบลงเพื่อค้นหาเป้าหมายถูกต้องครับเชื่อมั่นเลยนะครับว่าจําเป็นจําเป็นครับแล้วข่าวอย่างนี้ออกมาฮะท่านโฆษกอะ ก็ต้องทําความเข้าใจกันไปว่าหลักการทํางานเนี่ยมันใช้หลักการทางฟิสิกรรมทีนี้ต้องเรียนว่าในพื้นที่เนี่ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์สำหรับความ,มความเชื่อมั่นมีโอกาสผิดพลาดไม่มียุทธภพกรใดในโลกนี้ที่มีมีความผิดพลาดเลยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แปดสิบเปอร์เซ็นต์เพียงพอ,อแล้วสําหรับการฝากชีวิตของเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนในพื้นที่การปฏิบัติการทางทหารเนี่ยก่อนที่จะใช้เครื่องมือเนี่ยเขาจะมีขั้นตอนของเขาคือการปฏิบัติการทางทหารเนี่ยจะสามารถมี เขาเรียก <S preach science> สิ่งบอกเหตุว่าตรงไหนมีแนวโน้มที่จะมีความเสี่ยงแล้วก็ใช้เครื่องมือ Gd สองรอตรวจเพิ่มเติมถ้าไม่มีถ้าไม่มี Gd 200้อยเราก็ก็คือคาดคะเนว่าจากสิ่งบอกเหตุที่ว่าแล้วก็ต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์ที่มีมีความทันสมัยได้รับการรับรองอย่างเช่นเซิร์เวอร์สี่พันซึ่งมันราคาแพงมากแล้วก็ต้องเข้าไปตรวจระยะใกล้มีหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะฉะนั้นเราจํากัดพื้นที่ให้มันแคบลงเหมือนกับเป็นเครื่องชีเป้าช่วยถูกต้องครับ ถูกไหมฮะคือลักษณะที่เครื่องที่แม่นยําเนี่ยมันจะต้องจำเพาะจ่อจงใช่ครับแล้วถึงเข้าไปใกล้ด้วยใช่ครับแต่เจ้าเครื่องนี้เหมือนกับเครื่องที่ว้องหวังและสแกนตึ๊ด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 เตี่ยมที่ว่าเนี่ยนะครับถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่ออกมายัางยืนยันว่าไม่กระทบกับคือด้านหนึ่งเนี่ยนะครับวันนี้เริ่มมีการพูดจากรัรแต่ต้นนั้นนักวิชาการบางท่านบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้เครื่องมือได้ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนะฮะย เครื่องมือเนี่ยเขาบอกว่าในนี้ไม่มีอะไรคือจะเอาก๊าซใส่สารอะไรซึ่งจะตรงกันข้ามกับทางเราที่ได้รับคำยืนยันเนี่ยนะฮะอันนี้ก็จะดูพวกสารระเบิดถูกไหมฮะครับผมนะฮะเป็นตัว่าอันนี้คือดูไดนามิกนะฮะอะไรต่างๆอันนี้คือกลุ่มไอเดสครับผมก็ได้ถูกไหมฮะได้ครับท่านผู้ชมมาก็ก๊าซของสารแต่ละชนิดตงครับนี่กลุ่มสารเสพติดทั้งนั้นเลยครับใช่มีเฮโรอีนมีฟินมีโคเคนมีอะไรยังไง สามารถแยกประเภทของสารได้นะฮะตามความน่าจะเป็นของแต่ละพื้นที่แพทย์หญิงคุณหญิงหมอพรทิพย์รจนสุนันท์สถาบันนิติวิทยาศาสตร์โทรมหาผมมาเสิครูบอกคุณสรยุทธสาติก้าที่ไปตรวจพบเนื้อมนุษย์ตรวจพบว่าจุดไหนมีโคเคนอยู่ก็ใช้เครื่องที๊ดจอยเหมือนกัน งานเนี้ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์งานเนี้ยมันใช้งานเนี้ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์หลักการทางฟิสิกส์งานเนี้ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์งานเนี้ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์งานเนี้ยมันใช้หลักการทางฟิสิกส์